อันดับที่ 2 บันทึกของคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสล่องเรือมายังบริเวณนี้เพื่อออกตามหาดินแดนใหม่ และในค่ำคืนหนึ่ง เขาสังเกตเห็นลูกไฟตกลงกลางทะเล และต่อมาเขาเห็นแสงปริศนาปรากฏบนทิศทางนั้น นอกจากนั้นโคลัมบัสยังเขียนบันทึกว่าเข็มทิศนั้นทำงานแปลกไป ซึ่งอาจเป็นเพราะว่าการทำงานของสนามแม่เหล็กในบริเวณเบอร์มิวดาซึ่งแตกต่างจากบริเวณอื่น สภาพอากาศที่ไม่แน่นอน โดยเขาล่องเรือผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในปี 1492 อันดับที่ 1 ไขปริศนา เดอะมิเรอร์รายงานว่า คาครุสเซนิตนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ออสเตรเลีย อ้างว่าเขาได้ไขปริศนานี้สำเร็จแล้ว สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่มีสิ่งเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด การหายตัวไปของเครื่องบินและเรือบินไม่มีอะไรไปมากกว่าสภาพอากาศที่เลวร้าย และความผิดพลาดของ